จนได้ ก็เป็นประตูที่สามฤดูกาลนี้ของคาราบูเอด้วยนะครับ จากการลงสนามยี่สิบนัดอ้าวนี่ยังไงครับ สันติภาพ
จะไป มีปัญหาใครเดี๋ยวต้องดูจากภาพช้านะครับ สันติภาพกัปตันทีมของตราดนะครับ แม่ตราดก็เซ็งเลยครับขอนแก่นนี่ถือว่าทำแสบตั้งแต่นัดแรกที่เจอกันแล้วครับเกมนั้นที่เสมอ สองสอง เนี่ยจองฮันซอครับ นักเตะของขอนแก่นก็ตีเสมอให้กับขอนแก่นได้ในช่วงทดเจ็บแบบนี้แหละครับ
ก็ต้องดูนาฬิกาอีกสองสามรอบครับ ก็ จะได้สามแต้มอยู่แล้วครับแต่จะเหลือกี่แต้ม หรือว่าจะลุยเอาสามแต้มอีกครับตราด อาจจะต้องกลับมาลุกอีกครั้งหรือเปล่าครับ นี่ครับเก้าสิบบวกหกเลยครับเหลืออีกสอง เอ่อสามนาทีนะครับเพราะว่าทดทั้งหมดเก้านาทีด้วยกัน เราจะเข้าสู่นาทีสุดท้ายของช่วงทดแล้วด้วยครับมันจริงๆ
คาราเว่ ไม่แน่เหมือนกันนะครับเนี่ยแม่ถ้าได้บุกในช็อตสุดท้ายขอนแก่นอาจจะได้ประตูชัยนะครับ ก็พยายามจะดึงช้าครับผู้เล่นทีมเยือน
โอ้โหแล้วนี่สตาฟของ ฝั่งตราดเดือดคุมอารมณ์ไม่อยู่เลยครับมาถกเถียงข้างสนาม เอาละครับแต่ทำท่ามีเรื่องกันครับ ทางเทรนเนอร์เนี่ยก็มาเถียงอีก
อืมเนี่ยครับ <laughs> การ์ดของสนามต้องลงไปเลยครับ ยังไงต้องบล็อกให้อยู่นะครับ
กลุ่มสตาฟของทางตราดแล้วก็หัวหน้าโค้ชครับนี่โอ้โหมารุมมาตุ้มมันอยู่ข้างสนามนี่หมดแล้วด้วยนะครับเวลา โอ้เกิดเหตุการณ์วุ่นวาย ก่อนจะจบ ก่อนจะหมดเวลานะครับ ก็เดือดเลยครับแม่ทุกแต้มมันสำคัญจริงๆ เนี่ยสังสันติใจเผือกก็พยายามอธิบายแต่ตัวเขาเองก็แหมอารมณ์หงุดหงิดเหมือนกันนะครับ
ก็หัวเสียจากการที่ลูกทีมนั้นยันไม่อยู่เลยครับโอ้โหไปเจอทีเด็ดของคาราบูเอเข้าไป
คือก็อาจจะจุดเริ่มต้นจังหวะหนึ่งที่ ดันขึ้นไปทางขวาแล้วก็บอลลูกนั้นจิ้มออกครับ มีเหลี่ยมที่แบบ จะได้ทุ่มครับกลายเป็นทุ่มของขอนแก่นแล้วก็ทุ่มเข้ามาก็ได้โต้กลับเลยนะครับ ก็ไม่ได้ยินครับในสนามว่าเถียงกันจังหวะไหน โวยจังหวะ อะไรบ้างก็มีการปะทะกันหลายช่วงอยู่เหมือนกันนะครับช่วงท้ายเกม เดี๋ยวดูสิน แหมวุ่นวายอาจจะดูแล้วทุ่มกลับมาเป่าหมดเลิกเลยนะครับเป็นไปได้สูงนะครับ วันนี้มันก็หมดไปแล้ว อ๋อ เป็นคนกล้องครับกล้องเขียด กล้องเขียดกล้องแดนไผ่ว่าอ้าว
อ้าวนี่ยังไม่จบเลยครับโอ้โห
ในสนาม
อื้อหือเนี่ยครับ กาต้องลงไปแล้วครับ
อ้าว ทางทัดพิชาเตะบอลทิ้งไปอีกครับ โยนเหมือนกัน แต่จบอยู่แล้วครับแม่มาวุ่นวายซะอีก
ก็ต้องช่วยกันห้ามให้ดีนะครับบรรดาสตาฟโค้ชของ ทั้งสองทีมครับโอ้โห ต้องอย่าให้เหตุการณ์มันบานปลายนะครับ เนี่ยผู้ตัดสินเหมือนจะมี เรียกไปด้วยครับ
โอ้โหนี่เข้าไปในสนามเลยนะครับทางโค้ชใหม่สันติชัยเผือก
ผู้เล่น
ผู้ตัดสินก็ต้องเชิญออกก่อนนะครับเกมยังไม่จบครับ ผู้ตัดสินก็ต้องมาไล่เคลียร์ ทีละสเต็ปครับ จะมีแจกใบอะไรให้ใครหรือเปล่า ลดทดเลยไป สี่นาทีเข้าไปแล้วนะครับ ยังไม่จบครับเกมนี้ คือยิงเข้าไปเนี่ยนาทีเก้าสิบบวกหกนะครับ แล้วก็นาทีสุดท้ายเก้าสิบบวกเก้าก็วุ่นวายกันนะครับขอบขอบสนามอ่าแล้วครับก็ไม่มีแจกอะไรให้ใครนะครับก็เตะกันต่อ
ถ่ายขึ้นมาทางขวานะครับ โอ้โหถ้าใครอยู่นี่
เก้าสิบบวกหกแต่ก็โดน บุกมานี่ บอลผ่านหน้าประตูไม่มีคนชาร์จครับฝั่งตราดโอ้โหเกิดยัง หมดเวลาก็แต่งแต้มกันไป
ก็ เดี๋ยวก็ต้องไป ตามข่าวกันอีกครั้งว่าจะมีเหตุการณ์ความวุ่นวายหลังเกมหรือเปล่านะครับสำหรับการถ่ายทอดสดในวันนี้เราทั้งสองคนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ